นมาสไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเข็มขัดมาสไรเดอร์โอ๊ตนะครับ หลังจากผมได้รีวิวเข็มขัดมาสไรเดอร์ดับเบิล และ Accel ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ EP ที่ 3 นะครับ มาต่อกับมาสไรเดอร์โอ๊ตนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เข็มขัดเส้นนี้เป็นเข็มขัดมือ2นะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ วันนี้ก็มีอาวุธด้วย แล้วก็ผมมาพูดอะไรบ้าง พูดถึงลูกเล่นของมัน แล้วก็ราคากลาง แล้วก็อะไรในกรณีที่มันเสียนะครับ โอเค เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ ไปกันเลย ครับผมก็มาสไรเดอร์โอ๊ตนะครับ มันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้อาวุธเดี๋ยวผมขอ อนุญาตเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะรีวิวเข็มขัดก่อน อาวุธก็สุดท้ายนะครับ ผมอุปกรณ์มาสไรเดอร์โอ๊ตก็มีตัวนี้เป็นเข็มขัดนะครับ ลักษณะ ก็เหมือนเข็มขัดทั่วไปนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มีสีออกฟ้าๆน้ำเงินนิดนึง ตรงนี้เป็นที่ใส่เหรียญนะครับ ของเขาก็ทำติดมาเลยนะครับ ต้อง ขันน็อตนะครับ ซึ่งเวลาติดตั้งค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเวลาเล่นอ่ะมันจะไม่หลุดนะครับ ไม่เหมือนแบบที่ห้อยนะครับ ตัวนี้ก็ ล็อกติดเลยเหมือนกันครับผม นี่ก็ที่เสียบนะครับ ตัวสแกน โอเคครับ นี่ก็เป็นเพจด้านหลังนะครับ ผลิตปี 2010 นะครับ ก็ อันนี้ปี 2021 ก็ 11 ปีนะครับ มีร่องรอย ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นสีดำไม่มีลวดลายอะไร ตรงนี้ไม่มีที่ใส่ถ่านนะครับ ครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวกด ไว้สำหรับ ตัวนี้เอียงนะครับ ปุ่มก็กดได้1ปุ่มนะครับ2ปุ่มนี้ก็กดไม่ได้นะครับ กดได้เฉพาะปุ่มนี้ ไว้ให้ตัวใส่เหรียญเอียงนะครับ เวลาสแกนน่าจะได้สไลด์ง่ายๆนะครับ เหรียญผมก็มีแค่3เหรียญนะครับ ก็ตัวนี้ ก็มีปุ่มล็อกตรงนี้ เพื่อให้เวลาใส่เหรียญนะครับ อาจจะแบบให้มันฝืนนิดนึงนะครับ ด้านหลัง เป็นสีดำ ตัวนี้ผมได้มาค่อนข้างมีลวด ร่องรอย ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เป็นรอยนะครับ ตัวสแกน ตัวนี้ตัว สแกนใส่ถ่าน3ก้อนนะครับ ที่ถอดถ่านอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็สไลด์นะครับ ใส่ถ่าน3ก้อนนะครับ ปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ Off on อยู่ด้านข้างสักครู่นะครับผมขอปิดฝาก่อน โอเค สวิตช์ off on อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาสแกนก็กดด้านบนนี้นะครับ ลองดูก่อน โอเคครับ ก็เป็นสีทองดำนะครับตัวสแกนค่อนข้างจะยังใหม่อยู่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมมาประกอบกันเนาะ โอเคครับตรงนี้กด แล้วก็ บีบเข้าไปเลยครับ เหรียญเดี๋ยวขอแยกไว้ก่อนนะครับ เข็มกลัดก็เช่นเดิมครับ นะครับเสียบ ลักษณะหน้าตาก็อยู่ประมาณนี้นะครับตรงนี้สามารถกดและเอียงได้ โอเคครับ เพื่อจะได้สแกนอย่างนี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปติดตั้ง ตัวถังก่อนนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จเดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันนะครับครับ ครับผมเมื่อติดตั้งกับถังเรียบร้อยแล้วก็มาดูเหรียญกันนะครับเหรียญผมจะมี3เหรียญนะครับมีเหรียญ3เหรียญครับผมก็วิธีใส่นะครับ ก็ดูจาก ขีดนะครับนี่คือ1ขีด ดูที่สีใสๆนะครับ1ขีดก็ช่อง1นะครับ2ขีด ที่สีใสนะครับ1 2นะครับ อันนี้กรณีเหมือนคนใหม่เนาะคนที่ว่าเพิ่งเล่นใหม่ๆนะครับ เหมือน จะได้รู้นะครับ มันเป็นชุดคอมโบของมันนะครับ1 2 3นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันนะครับ เฮชิน ครับผมแปลงร่างก็ประมาณนี้นะครับงั้นเดี๋ยวมาท่าไม้ตายกันนะครับ ก็กดต่อเนื่องได้เลยครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวผมมาแปลงร่างอีกครั้งนะครับแบบช้าๆนะครับ เฮชิน สีสันตัวสแกนนี่ค่อนข้างสวยนะครับผมชอบมากเลยครับ ครับผมลูกเล่นก็มีประมาณแค่นี้นะครับสแกนครั้งแรกก็เป็นแปลงร่างกับสแกน ครั้งที่2ก็เป็นท่าไม้ตายนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมารีวิวอาวุธกันต่อนะครับ ขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ ครับผมก็มารีวิวอาวุธกันต่อนะครับ อาวุธของมาสไรเดอร์โอ๊ตก็เป็นสีดำนะครับตรงนี้จะเป็นขอบยางนะครับป้องกัน เพื่อไม่ให้บาดเจ็บนะครับในกรณีแบบเราเล่นกันแรงๆนะครับ นี่ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับลำโพง ได้มาสีสันค่อนข้าง สวยงามนะครับ ก็เป็นมือสองเหมือนเดิมนะครับตรงนี้สามารถเปิดได้เอาเหรียญออกนะครับเราจะใส่เหรียญตรงนี้นะครับแล้วก็คันโยกนี้จะปล่อยให้เหรียญเข้าไปนะครับข้างในใส่ได้3เหรียญนะครับแล้วก็เราต้องใช้ตัวสแกน ใช้ท่าไม้ตายของดาบนะครับ ถ้าไม่ใช้ตัวสแกนเราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าส่วนมากถ้าเพื่อนๆมีดาบก็น่าจะมี เข็มขัดของเขาอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับเป็นท่าไม้ตายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาใส่เหรียญกันนะครับ เสียงฟันดาบจะเปลี่ยนไปนะครับ จับค่อนข้างถนัดมือนะครับ เพราะว่ามันใหญ่นะครับแต่ว่าสำหรับเด็กน่าจะใหญ่ไปนะครับสำหรับเหมือน ผู้ใหญ่นะผมว่าน่าจะพอดีนะครับน้ำหนักก็ใช้ได้เลยครับโอเคลองมาสแกนกันดูนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อใช้ท่าไม้ตายไปแล้วเหมือนพอกดเหมือนจะ แบบ ไม่ใช่เสียงเดิมนะครับเป็นเสียงเหมือน ประมาณถ้าเป็นปืนเหมือนกระสุนหมดนะครับ โอเคลองใส่ ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวลองมาดูเหรียญ เสียงเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะใส่เหรียญอะไรไปนะครับ ก็ลูกเล่นก็ไม่ได้ เยอะมากมายนะครับสำหรับดาบโอ๊ตนะครับ ครับผมก็ รีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับอาวุธดาบและ เข็มขัดมาสไรเดอร์โอ๊ตนะครับ เป็นไงบ้างกันครับเพื่อนๆ ก็เข็มขัดก็ผม มาคุยราคากันดีกว่าราคามือสอง ก็อยู่ประมาณ 400 ถึง 500 บาทนะครับโดยประมาณราคากลางมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ยกเว้นในกรณีที่ว่าชุด combo แบบนี้ครบๆนะครับมันก็อาจจะแตะขึ้นไปถึง700-800นะครับบางครั้งก็สภาพดีๆก็เป็นพันนะครับ ส่วนดาบ ก็ราคาค่อนข้างถูกมากเลยครับมาสไรเดอร์โอ๊ต บางครั้ง100ยังไม่มีคนซื้อนะครับแต่ว่าผมว่า มันไม่แพงนะครับถ้ามือสอง100ครับผม ก็ส่วนอะไรก็มีเยอะเลยครับ เยอะมากๆอะไรของมาสไรเดอร์โอ๊ตนะครับเกี่ยวกับ ก็คนลงมาขายบ่อยๆนะครับเข็มขัดก็ ถ้าเหมือนเข็มขัดอย่างนี้อ่ะเพื่อนๆถ้าซื้อก็พยายามหาแบบครบๆนะครับได้จบทีเดียวนะครับแต่ไอ้พวกที่ใส่เหรียญนี้ค่อนข้างหายากหน่อยนะครับแต่ว่าส่วนมากเวลาคนเขาขายมือสองจะได้มาครบนะครับเพราะว่า ตัวนี้น่ะมันจะไม่ค่อยหายครับเพราะว่ามัน100น็อตนะครับ ครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ ฝาก กดไลค์ถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเผื่อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเล่นให้สนุกตามงบที่เรามีนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ